นั่น ไผล่ะว่านกเขาบ่ขัน เว้าอยู่ได้ นี่มาชมสวนผักขะแยงพี่น้องเอ้ย หลกออกแล้วเพิ่นก็เอามาดำ สวัสดีครับเจ้าของสวน
จ้า สวัสดีค่ะ
วันนี้รับเท่าเดิม นี่อันเจ้าของสวนเพิ่นมาถอนออกแล้วเพิ่นก็ได้ดำ เอ้า เพิ่นดำถี่ๆ หนึ่งตัวนี่ ผมละดำห่างเป็นศอกๆ พุ้น พุ้น สวยงามเลยนี่ โอ้ เพิ่นดำ เพิ่นเอาฮากออกเบิดตัวนี้ เอาดินออกเบิดตัวนี้ ผมละย้านแต่ดินมันเหี่ยเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ด มาเบิ่งความสามารถของเพิ่นพี้ หลกไว้เพิ่นเต็มๆ เพิ่นหลกไว้ถ้าดำ เอ้ย นี่ล่ะ พื้นที่ไม่มากมายแต่มีรายได้ทุกวัน เพิ่นบ่มีเวลาไปขายซื่อๆ ได้นี่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
บ่มีเวลาไปขายซื่อๆ คาแต่บุญงานบุญกฐิน เดี๋ยวก็บุญผู้นั่นผู้นี้บ่สำบายเพิ่นว่า นั่นล่ะ มาเอาความรู้จากเพิ่นนี่ มาเอา เห็นบ่พี่น้อง อันต้นนี้เพิ่นว่าแก่แล้ว ไว้ถ้าเอาเม็ดเพิ่นว่า พี้อยู่แถวป่าๆ พี้ก็มี นี่ติล่ะ เอาแบบดินครับ ผมเอาไปปลูก บ่ต้องล้างเด้อ
จ้า บ่เป็นหยังดอก
เมื่อกี้ลืมเอาถุงพลาสติกมา ก็เลยได้ถุงกองไว้ เดี๋ยวจับใส่กระสอบเอา นั่น เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พื้นที่ไม่มากมาย ฝนตกแฮงคือกัน เข้าร่มใส่น้ำสนั่นหวั่นไหวล่ะครับ ขับรถมาทางไกล มาเอาผักขะแยงไปปลูกพี่น้องผม
บ่หลายดอก คันว่าขยันก็ได้หลาย
ของเจ้าของกะ
ข้อยบ่ได้ขยันเลยนี่นะ
เออ บ่ได้ขยันเพิ่นว่า <laughs> ขยันละ ปลูกได้ส่ำนี้นะ
บ่ได้ขยันเลย ได้ไปอันหยังมีแต่บุญ
คาแต่บุญเนาะ
มีแต่บุญกับบุญ
พุ้น เจ้าของสวนเพิ่น ไฮ่น้อยๆ เฮ็ดไฮ่น้อยๆ เฮ็ดไฮ่น้อยๆ อุ้ย ผมไปเฮ็ดวาหนึ่งยังบ่พอซ้ำ ไปหลกเอาในป่าเขามันก็มีแต่ต้น เพื่อสิได้กำหนึ่ง อุ้ย โดนแฮง
โอ้ย มาทางพี้โลด
มาทางพี้โลด ไปหลกเอาในป่าเขาไปปลูก เพิ่นว่ามันจั่งหอม หอมส่ำกันนั่นล่ะ
ก็หอมคือกัน
ไผว่าบ่หอม เอาไปกินเบิ่งแหน่ บ่เชื่อ นี่ก็หอม ใส่แกงปลาซุมื้ออยู่ จั่งใดจั่งว่าบ่หอม ตะตั๋วกันแท้ เขากินเบิดบ้านเบิดเมืองอยู่
เอ้ย
ผู้ใดได้ใส่กินเขาก็ว่าหอมแหม อุ้ย
คนอันบ่หอม เพิ่นว่าคนอิจฉาแล้วนะ
นั่น เพิ่นบ่สำบาย เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ เพิ่นว่าผักขะแยงใส่ต้มปลาก็บ่หอม เพิ่นว่า นี่ละหอมจนว่าเฮือนข้างๆ เขาก็ว่าหอม
แม่นอยู่
เพิ่นผู้เดียวนั่นล่ะ เพิ่นไข้ เพิ่นว่ากินข้าวบ่แซ่บ เพิ่นว่า <laughs> โอเคพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศ อุ้ย เพิ่นเฮ็ดส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้วนี่
เฮ็ดบ่ทัน ขายบ่ทันนั่น
นั่น ขายบ่ทันเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม